สวัสดีครับผมมาร์คนะครับตามสัญญานะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับโสธรกรมตำรวจแปดสิบปีเนื้อทองคำที่ได้มานะครับเพื่อนๆนะครับทองคำโสธรกรมตำรวจแปดสิบปีแบบนี้นะครับราคานะครับรับเช่าหลักแสนนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องๆมีนะสามารถติดต่อมาขายนะครับช่องเราได้เลยนะ นะครับรับเงินหลักแสนแน่นอนนะแบบนี้นะครับ นะวันนี้ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับใครที่มีโสธร นะครับลองส่องดูนะครับ พระแท้นะครับสวยเดิมๆนะครับจะต้องนะครับนี่พี่ๆเพื่อนๆดูนะจะต้องมีรอยขุยแบบนี้นะผมอธิบายให้ฟังนะครับรอยขุยหรือรอยกำมะหยี่เนี่ยมันเกิดจากเวลาเราใส่กล่องนะครับมันก็จะกล่องเนี่ยเขาเป็นกำมะหยี่นะครับดังนั้นเนี่ยพวกขนเนี่ยมันจะไปติดนะครับตรงองค์พระนะครับก็จะเอาไว้ดูผิวเดิมนะครับเบื้องต้นได้เลยแต่บางคนนะครับก็จะเก่งในลักษณะที่แบบว่าเฮ้ยเซียนเขาดูแบบนี้กันนะครับเราก็จะหยิบขุยเนี่ยเนี่ยหยิบขุยอันเนี้ยแล้วก็มาโรยนะครับ นะครับแต่ก็มีนะครับบางทีผิวเดิมเนี่ยเขาอาจจะปัดออกเพราะบางคนอาจจะไม่ชอบก็มีนะแต่วิธีที่ดูที่ชัวร์ที่สุดนะครับพระนะครับพระท่านเนี่ยเขาจะเป็นขุยขาวๆพี่ๆดูเห็นไหมนะครับเนี่ย นะครับคล้ายๆแป้งนะครับแบบเนี้ย ถ้าไม่โดนสัมผัสเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะคล้ายๆคราบแป้งเนี่ยเต็มนะครับเต็มองค์แต่บริเวณบริเวณส่วนไหนนะครับถ้าโดนจับโดนสัมผัสเนี่ย เขาจะช้ำเนี่ยบริเวณเข่าเห็นไหมครับสีผิวเนี่ยเขาจะค้ำๆแสดงว่าโดนสัมผัสนะครับเนี่ยแบบเนี้ยแต่ถ้านะครับบริเวณตรงนี้นะครับเป็นขาวๆแบบนี้นะครับผิวเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแล้วก็จุดที่โดนสัมผัสยากอย่างเช่นตรงคอตรงซอกแบบนี้นะครับถ้าเป็นรอยขุยขาวๆนะครับแบบนี้เนี่ยผิวเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ผ่านการล้างไม่ผ่านการเช็ดนะครับแล้วพระหล่อฉีดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีรอยลักษณะแบบนี้นะเนี่ยอาจจะมีเนื้อเกินบ้างนะครับนะครับเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ดูการตอกเลขนะครับเห็นไหมตัว พี นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนี่เขาจะเรียกว่าทองคำทรายนวลนะครับความหมายก็คือผิวจะละเอียดนะครับถ้าพ่นทรายก็คือผิวจะหยาบ นะครับแล้วก็พระสวยเดิมๆนะเห็นไหมพระศกเขาจะคมนะครับเพื่อนๆพี่ๆจำให้แม่นนะถ้าฟอร์มพระแบบนี้อยู่ในเนื้อธรรมดานะครับเนื้อเงินเนื้อสามสัตว์เนี่ยถือว่าฟอร์มสวยนะครับนี่แบบนี้นะครับทองคำพิมพ์ใหญ่ขัดเงาเนี่ยถือว่าเป็นฟอร์มที่สวยที่สุดแล้วนะ นะครับจมูกเนี่ยเขาก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับการโดนสัมผัสบริเวณจมูกนะครับ เงาเงาแบบนี้นะไม่ซีเรียสนะครับถือว่าสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าบุบบี้เนี่ยบางทีอาจจะโดนกระแทกนะครับก็ นะครับก็ส่งผลในเรื่องของราคานะครับแต่ดูพระเดิมนะครับสวยแล้วก็คมนะครับให้ได้ก่อน นะครับเราถึงจะประเมินมูลค่าได้นะครับนี่แบบนี้ นะครับ พระโสธรกรมตำรวจ แปดสิบ ปี ผมต้องบอกว่าเป็นพระที่ดูง่ายมากนะครับ นะครับ เพราะว่านะตอนผลิตตอนทำตอนจัดสร้างเนี่ยนะครับ กรมตำรวจใช้นะครับ กองพิสูจน์หลักฐานเลยนะครับ นะครับ เป็นการตรวจสอบนะครับ นี่นะ นี่เห็นไหมความเป็นขุยๆเนี่ยพี่ๆดูนะครับ นี่แบบนี้นะครับ นะครับ นะครับ พวกนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับ เราดูพระนะครับ เราต้องดูธรรมชาติ ความสวยความเดิมนะครับ เราถึงจะประเมินมูลค่าได้ชัวร์ที่สุดนะครับนี่ แล้วก็นิ้วนะครับนี่หลายท่านก็จะมองว่าเป็นนิ้วทะลุนะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้รับเงินหลักแสนนะครับ ใครมีติดต่อหาผมได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับ เรายินดีรับเช่าทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ ไม่ใช่เฉพาะโสธรกรมตำรวจนะครับ พระเครื่องพระบูชานะครับ พระเหรียญพระทองคำเหรียญทองคำนะครับ ของเก่าของสะสมที่มีมูลค่ามีราคานะครับ เอฟ ซี ผมถามเข้ามานะว่าคุณมาร์คคุณมาร์ครับเช่ารับซื้ออะไรบ้างเนี่ย ผมบอกเลยว่านะครับ ผมรับซื้อแทบจะทั้งหมดนะครับ ที่มีมูลค่ามีราคา เพื่อนๆพี่ๆมีแบบไหน add ไลน์หาผมได้เลยนะครับ at sign มาร์ค เอ็ม เอ อาร์ เค หก หก ตัวนะครับ พระทองคำแบบนี้พิมพ์ใหญ่รับเงินแสนแน่นอนใครมีนะ ไม่เชื่อว่าเราเช่าจริง ทักหาเราได้เลยนะครับ ขอให้คุณอยากขายอยากปล่อยจริงๆนะครับนะครับ ติดต่อหาเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ